สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู Inverter นะครับ ตัวนี้เป็น Inverter ขนาด 1000 วัตต์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ต่อคีบกับ แบตของรถดัมนะครับ ตัวนี้เป็นแบต สองก้อนนะครับ นี่นะครับ ต่อสายไฟมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเข้า power ข้างในครับ มี power ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นลำโพง 15 นิ้ว 3 ดอกนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมด้วยนะครับ ตามภาพด้านบนนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงเจบินนะครับ อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ เป็น power ด้านในนะครับ แล้วก็มีปรีตัวหนึ่งนะครับ เสียงก็ ดังพอใช้ได้นะครับ อันนี้เปิดประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ความร้อนไม่มีเลยนะครับ power ประมาณ 200 วัตต์นะครับที่ใช้นะครับ
แต่เขาเป็นไฟในกองฟืนปากก็บอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บางคืนแล้วพี่กับที่น้องไปถึงน้องเป็นควายก็มีน้ำตาพอเราไปจนสุดใจ